สวัสดีค่ะเพื่อนๆออดี้ Good Idea ค่ะ คลิปนี้นะคะออดี้ก็จะมาแนะนำนะคะวิธีการในการตรวจรับสินค้านะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะ สั่งสินค้าของ Good Idea ไปเนี่ยนะคะแล้วกังวลว่าเอ๊ะเปิดกล่องออกมาเนี่ยสินค้าจะชำรุดเสียหายเนี่ยวิธีการในการตรวจรับสินค้าเนี่ยเดี๋ยวออดี้จะทำให้ดูเลยนะคะเวลาที่ขนส่งเอกชนนะคะมาส่งสินค้าเนี่ยถึงหน้าบ้านแล้วนะคะอย่างแรกนะคะก็คือ เช็คดูกล่องก่อนนะคะ กล่องเอ๊ะ มีรอยชำรุดเสียหายไหมนะคะเราต้องดูว่าเขาได้โยนกล่องเราหรือเปล่านะคะอย่างที่สองค่ะ ถ้าว่ากล่องเนี่ยไม่ชำรุดเสียหายนะคะเอ๊ะเราต้องดูด้านในด้วยเหมือนกันเนาะว่าของที่เราได้รับมาเนี่ยมีตำหนิหรือชำรุดหรือเปล่านะคะวันนี้ออดี้จะแกะกล่องให้ดูเลย นะคะขอแนะนำอีกนิดนึงค่ะทุกครั้งนะคะเวลาที่ เรารับสินค้าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยออดี้อยากให้ ใช้นะคะ มือถือของตัวเอง ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะคะคือมันจะสำคัญมากนะคะสำหรับเคลมสินค้ากรณีที่ชำรุดเสียหายเนี่ยคลิปพวกนี้นะคะก็คือส่งมาให้ทางบริษัทได้เลย เดี๋ยวนี้เปิดให้ดูเลยนะคะ เรารับสินค้าเช็คกล่องหมดแล้วนะคะ อ้าวนี่อยู่ในขั้นตอนนะคะของการ unpack นะคะคือการแกะสินค้านะคะ ก็จะให้เห็นกันไปเลยนะคะว่าเราแพ็คสินค้าเนี่ยหลายชั้น เปิดดูเลยค่ะว่า สินค้าที่ได้รับเนี่ย เป็นแบบไหนนะคะขอให้เปิดต่อหน้าขนส่งเลยนะคะถ้าชำรุดปุ๊บเนี่ย เขาจะได้เอาของกลับมาเลย ไม่ต้องรับค่ะ นี่นะคะ โอเคเลย ปุ๊บ คือนี่ยังไม่อยากให้แกะตรงกล่องหมดนะคะเพราะว่าถ้ามันชำรุดเนี่ย ใส่กล่องมาเลย ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เช็คเลยค่ะ เช็คเลยว่า มันชำรุดไหมนะคะอาจจะดูจากภายนอกก็ได้ค่ะเพราะว่าสิ่งสำคัญเนี่ยดูตามมุมเลยนะคะ เอาละโอเคค่ะเดี๋ยวกล้องดูนะคะ มองเลยว่า มีตำหนิชำรุดอะไรไหมนะคะถ้าไม่มีอันนี้ถือว่าผ่านนะคะแต่ถ้ามีใส่กล่องกลับมานะคะง่ายนิดเดียวจริงๆ เพื่อนๆคะหากว่านะคะเพื่อนๆเนี่ยสนใจที่จะปรึกษาเรื่องเฟอร์นิเจอร์นะคะหรือว่าสนใจที่จะ สั่งสินค้านะคะง่ายมากๆง่ายนิดเดียวค่ะทัก inbox นะมาหาออดี้ที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ นึกถึงเฟอร์นิเจอร์นึกถึง Good Idea